สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมดรวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ
และผมเอิร์ธวรวุฒิตวิรัตน์
ในรายการ I Like ครับ
I like
รายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัย และไม่ตกเทรนด์ในทุกๆด้านครับ
ใช่แล้วครับดรฮะช่วงนี้ต้องแสดงความยินดีกับโอท็อปของประเทศไทยมาก
ครับ ครับ
ๆ เลยนะฮะที่ได้จัดงาน
ครับ
Bangkok โอ ท็อป Runway สองพันสิบสามที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จมาก
ครับ
ได้รับเขาเรียกว่าอะไรสื่อสื่อให้ความสนใจมาก
ครับ ใช่ แล้วคนก็ไปกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
นะฮะ
เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะ เพราะโอท็อปเนี่ยสินค้าเดิมๆเนี่ยนะครับ มันเป็นสินค้าที่ว่าเป็นสินค้าบ้านๆใช่ไหมคราวนี้เขามาจัดใหม่รูปแบบใหม่
ครับ
จากผักตบชวา ซึ่งเคยเป็นต้องมาถักเป็นกระเป๋า
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ทอมาเป็นผืน
อื
มาเย็บเป็นกระเป๋าสวยงามมากๆเลยนะครับ
ม
แล้วก็มีดารามีซีเลบมี วี ไอ พี นักการเมืองมีอะไรไปกันเยอะแยะมากมาย แต่จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ต้องไปชมบรรยากาศในงานกันเลยนะครับ
ประสบความสำเร็จไปอย่างงดงามนะครับกับงาน Bangkok โอ ท็อป Runway สองพันสิบสาม ก้าวใหม่ของสินค้า โอ ท็อป สู่รันเวย์ระดับสากล งานนี้ได้รับความร่วมมือจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็นการประปาส่วนภูมิภาคการประปานครหลวงชลาชล
ของที่ระลึกที่เรานำมาแจก คงจะมีบางท่านอาจจะสานจากผักตบชวา
Beauty Gems บริษัท โอ ซี ซีและบริษัท T.V.
ค่ามากขึ้น
ALACARTE โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงาน
เพื่อนโยบายของรัฐบาล ครับหุงข้าวกันเป็น กระสอบกระสอบ
และครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกกับกระเป๋าผ้าทอเส้นใยผักตบชวาก้าวใหม่ของสินค้าโอท็อปไทย ที่การันตีคุณภาพระดับพรีเมียม ผ่านการนำเสนอแฟชั่นโชว์จากนางแบบและนายแบบกิตติมศักดิ์ชั้นนำของเมืองไทยมากมาย
คือว่าวันนี้เนี่ยผักตบชวาเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ วัชพืชตัวหนึ่งนะฮะบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมผักตบชวามาขายราคาแพง นะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์แบรนด์เนมต่างๆที่สร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็น Hermès ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากพืชและสัตว์ทั้งนั้น นะฮะและการที่เราเอาผักตบชวามาพัฒนาให้มัน อินเตอร์ขึ้น นะฮะก็ผมคิดว่าถ้าเราโปรโมทกันดีๆก็สามารถเป็นแบรนด์หนึ่งสำหรับประเทศไทยซึ่งซึ่งเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่าของของผลิตภัณฑ์ขึ้น
ค่ะดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าก็ชอบอยู่แล้ว อยากให้แบรนด์ไทยนะเออเป็นที่ติดตลาดโลกอ่ะ มีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหของเรา ไม่น้อยหน้านะฝีมือเราก็ดีออกมาเห็นแล้วสวยมากเลย เราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้คนไทยนะเออสร้างแบรนด์ของเราให้มาให้ได้นะ ยังมีความรู้สึกว่าสิงคโปร์อะไรเขาก็มีแบรนด์ของเขานะ สร้างอะไร Charles and Keith อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็อยากจะมีแบรนด์ของเราบ้างเนี่ย อาจจะเป็นโอท็อปอะไรสักอย่างอ่าเป็นชื่อให้มันเก๋ๆนะ แล้วอีกหน่อยเนี่ยคนไทยเราไม่น้อยหน้าต่างประเทศแล้ว
ฝีมือคนไทยเนี่ยมีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทางภาครัฐมาสนับสนุนเนี่ยมันก็จะดันการขับเคลื่อนสิ่งพวกนี้ผลงานเนี่ยมันก็ดีมากนะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วมันเป็น tacit knowledge มันเป็นความรู้ฝังลึกของคนคนคน basic ของคนไทยจริงๆนะครับถ้าเรานำขับเคลื่อนไปแล้วไปให้ทั่วโลกได้เห็นเนี่ยดีมากนะฮะงานครั้งนี้ก็สนับสนุนเต็มที่ครับ
จากของที่ไม่มีค่าเลย แล้วคนเนี่ยทิ้ง กลับกลายมาเป็นของที่มีราคาเป็นเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วสวยด้วย ถ้าเทียบกับแบรนด์ของเมืองนอกแล้วนะ ความละเอียดของเราเนี่ยเราทำได้ดีกว่าเยอะ เรามีฝีมือ แต่เราขาดการโปรโมท อย่างน้อยๆเนี่ยคนในในบ้านเราเองเนี่ยต้องเริ่มใช้ เวลาเราเราจะทำอะไรให้แพงเราเราดูดี แต่นี่มันแพงแล้วมันมีคุณค่าจริงๆ ใบหนึ่งกว่าจะทำได้เป็นเดือนๆกระเป๋าฝรั่งใบละเจ็ดแปดหมื่นสองแสน เดือนนึงทำได้เป็นพันๆใบอย่างนี้ไหม อย่างนี้ไม่ไม่สนับสนุนได้ไง
เป็นความก้าวหน้านะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้น ของ ความสามารถของคนไทย ที่จะสามารถนำผักตบชวามาทำกระเป๋าได้ วันนี้ถ้าโอท็อปได้ ได้ลุกขึ้นมาใหม่ได้บูมใหม่ครั้งโดยที่รัฐบาลเข้าใจและทำต่อผมว่านี่คือโอกาสของประเทศไทย และโอท็อปก็เป็นโอกาสของทุกๆประเทศด้วย
งานครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของสินค้าโอท็อปไทยที่ผลิตขึ้นจากฝีมือชาวบ้านผ่านการพัฒนาดีไซน์สู่ความเป็นสากล และต่อจากนี้ด้วยความร่วมมือทางภาครัฐเอกชน จะเป็นแรงผลักดันให้สินค้าโอท็อปไทยก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหดร
ครับอืมเป็นไงบ้าง
ถือได้ว่าไม่น่าเชื่อเลยครับว่าทำจากผักตบชวา
อืม ครับ
ผมนึกว่าเป็นจะเป็นฉลอมนะแล้วแต่กระเป๋านี่แบบโอ้โห
อ่า
แบรนด์เนม
มันเป็นคนละเรื่องเลย
มันแบรนด์เนมมากครับ
อ่า ขายใบละจากเดิมขายใบละร้อยอ่ะ
อ่า
ตอนนี้พอขึ้นชั้นขึ้นระดับตัดเย็บดีใบหนึ่งเป็นหมื่นอ่ะ
อัพหมื่นแล้ว
นะมีเขาบอกว่ามีเบอร์ใบที่แพงสุดสามแสนสี่แสนเลยนะ
อือหือ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับกลับในช่วงหน้าพบกับโซเชียลนิวกันครับ
คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง เอส ซี บี คุณคิดอะไรอยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิด ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง เอส ซี บี
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Social News นะครับเรื่องดีๆเด่นๆที่เราจะต้องกดไลค์กันในรอบสัปดาห์ครับ
ไลค์ ครับสำหรับตอนนี้นะครับดรต้องบอกเลยว่าการขนส่งทางอากาศ
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมากๆเลยครับ
อ๋อใช่ครับเพื่อการต้อนรับ เอ อี ซี ด้วยนะครับเพราะว่า เอ อี ซี มันจะเปิดเสรีบินไปบินมากันวุ่นวายไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นท่าอากาศยานไทยเนี่ยมีท่าอากาศยานนานาชาติหลายแห่งนะครับนอกจากสุวรรณภูมิแล้วยังมีเชียงใหม่ภูเก็ตโอ้โหและอีกหลายต่อหลายแห่งแม่ฟ้าหลวงเชียงรายด้วยนะก็จะเปิดกิจการกันใหญ่โตเลยแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปชมนะครับว่าทอทมีแผนการอย่างไรบ้างครับ
ครับ อืม เยอะครับ
ปัจจุบันการขนส่งทางอากาศได้มีอัตราการเจริญเติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท ได้จัดงานสัมมนาภายใต้หัวข้อ Challenges of Creation Environmental Airport Sustainability พร้อมประชุมคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมท่าอากาศยานอาเซียน ในฐานะที่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เป็นหน่วยงานบริการงานท่าอากาศยานนานาชาติหลักของประเทศ มีจำนวน หก ท่าอากาศยานด้วยกัน ได้แก่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ท่าอากาศยานภูเก็ต และท่าอากาศยานหาดใหญ่
วันนี้เราจัดงานร่วมกับทางสมาคมสนามบินของอาเซียนนะครับที่มีชื่อย่อว่า The Triple A แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราในฐานะเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราก็เชิญกลุ่มสมาชิกเนี่ยมามาสร้าง working group ขึ้นมา เพื่อจะคุยกันเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อการบริหารสนามบินในภาพรวม คือจะเป็นแผนที่จะทำควบคู่กับไปกับแผนพัฒนาศักยภาพของสนามบิน เรื่องแสงเรื่องเสียงนะครับเรื่องคาร์บอน ซึ่งเป็นเรื่องระดับโลกแล้ว แล้วก็เรื่องชุมชนที่อยู่รอบบริเวณสนามบินที่ได้รับผลกระทบต่างๆ แผนแม่บทเราวาง step เอาไว้ว่าภายในสัก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหารวมทั้งสนามบินที่เราจะไปพัฒนาใหม่ๆเนี่ยจะจะแก้ไขยังไง คือจะไม่รอให้ปัญหาเกิด จะมีการเข้าไปดำเนินการเรื่องสิ่งแวดล้อมในเชิงรุก
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เชื่อว่าการสัมมนาครั้งนี้ผู้ร่วมงานสามารถนำความรู้และมุมมองด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมไปประยุกต์ปรับใช้เข้ากับการทำงานได้อย่างแน่นอน และถือเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับท่าอากาศยานในการต้อนรับประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับดรตอนนี้นะเรามาอัปเดตกันดีกว่าครับกับ
ครับ อืม
ความสวยความงามจากทางเอเปก
อืม อ่าเอเปกนี่เขาบอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ในการปลูกผมด้วยนะบอกแล้วได้ผลอย่างดีเลย
ครับ ใช่แล้ว
แต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
คือจริงๆการปลูกผมเนี่ยถ้าจะเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะคะเราก็คือเริ่มต้นเลยเราจะตัดเป็นกอใหญ่ๆแล้วก็มาปลูกเหมือนดำนาพวกนั้นจะไม่ธรรมชาติพอถัดมาก็จะมีการตัดเป็นเส้นนะคะแต่ข้อเสียก็คือจะมีแผลเป็นด้านหลังจนกระทั่งเทคโนโลยีล่าสุดในปัจจุบันเนี่ยก็คือจะมีการปลูกผมโดยใช้เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนกับใช้หุ่นยนต์นะคะเพื่อก่อให้เกิดความเที่ยงตรงและแม่นยำมากขึ้นก็คือตัวหุ่นยนต์เองเองเนี่ยนะคะก็คือจะเอาผมมาจากข้างหลังเนี่ยนะคะเป็นตอเล็กๆแล้วก็มาใส่ไว้ด้านหน้าเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ได้รากผมเนี่ยเพราะถ้าเกิดเป็นลักษณะหุ่นยนต์เนี่ยนะคะคือการเอาผมมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้รากผมทีละเส้นทีละเส้นเส้นเล็กๆก็มาปลูกก็จะทำให้เกิดความเป็นธรรมชาติแล้วก็แม่นยำมากขึ้นค่ะคือหลังจากปลูกแล้วเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนื่องจากเป็นผมธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลเขาตามธรรมชาติถ้าเกิดร่างกายเรามีการหลุดร่วงบ่อยการหลุดร่วงบ่อยจะเกิดจากความเครียดนะคะขาดวิตามินบางชนิดเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องทานวิตามินออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่พวกนี้ก็จะทำให้ผมที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยอยู่ได้ยาวนานขึ้นค่ะ ผลข้างเคียงของการปลูกผมก็ขึ้นอยู่กับวิธีการ อย่างเช่น ถ้าสมมุติเกิดก็แน่นอนมันก็ส่วนหนึ่งมันก็เป็นลักษณะถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องของการผ่าเป็นเส้น อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของแผลเป็นเลือดออกได้ แต่สมัยปัจจุบันถ้าเกิดใช้เรื่องของ robot เนี่ยนะคะก็เป็นมันก็เป็นการเจาะรูเล็กๆ เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะค่อนข้างจะน้อยค่ะ ข้อแนะนำการปลูกผมเนี่ยก็คือสำหรับแล้วแต่นะคะสำหรับคนที่ผมร่วงไม่ถาวร เช่น บางคนเนี่ยหลังคลอดหรือหลังอะไรแล้วร่วงเนี่ยนะคะพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปลูก แต่สำหรับคนที่จะปลูกเนี่ยก็คืออย่างเช่นผู้หญิงที่บางคนอาจเริ่มไม่มีเริ่มหนังศีรษะเริ่มบางนะคะ หรือว่าในผู้ชายบางคนที่เริ่มล้านนะคะ เป็นหย่อมๆไอ้พวกนั้นก็จะปลูกดีค่ะ
และตอนนี้นะคะทาง Apex Profile Beauty เนี่ยก็ได้เปิดบริการเพิ่มอีก สอง สาขา คือสาขาที่ชั้น ห้า ของเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ แล้วก็สาขาที่ชั้น สอง ของสยามพารากอน ก็ขอเชิญเข้ามารับคำปรึกษาทั้งในเรื่องของปัญหาใบหน้า ปัญหาสัดส่วนรูปร่างนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ถ้าสงสัยหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถโทรไปที่ call center ได้
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ กลับมาในช่วงหน้า I like Thailand ครับ
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
I like รายการที่จะทำให้คุณถูกใจ เป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้าน กับ Avasada ปกมนตรี และดรวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด ยี่สิบห้า ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
กลับเข้ามาสู่ช่วง I Like Thailand กันนะครับน้องเอิร์ธ
I like ครับสำหรับช่วงนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะก็ได้มีแคมเปญต่างๆนะครับในการส่งเสริมนะให้การตลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดร
ครับ อืม ครับครับเรียกว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมีโครงการต่างๆมากมายนะครับแล้วเมืองไทยนะเป็นเมืองที่เรียกว่านักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวเมืองไทยนะนักท่องเที่ยวทุกชาติเลยไม่เป็นยุโรปอเมริกาเอเชียจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยชอบมาเที่ยวเมืองไทยก็เลยกันเราก็ไปเที่ยวเมืองเขาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเนี่ยครับว่าสัปดาห์นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีอะไรมาแนะนำผู้ชมของเราครับ
ใช่ครับ ใช่
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ผนึกกำลังภาครัฐและเอกชนนำผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่กว่า ห้าสิบ แห่งบุกตลาดการท่องเที่ยวภาคกลางและภาคเหนือเพื่อเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยร่วมสัมผัสความสวยงามของทะเลกระบี่อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่นที่กำลังจะมาถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาชมความสวยงามของจังหวัดกระบี่เป็นจำนวนมาก
การจัดรถโชว์ของคณะผู้ประกอบผู้ประกอบการจากกระบี่ ที่เดินทางไป ลำปางทางเหนือด้วยนะฮะแล้วก็มาทางกรุงเทพเนี่ยผมว่า เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศอย่างแรงเพราะว่ากระบี่เนี่ยที่จริงเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ก็สูสีกับภูเก็ตผมว่าผู้ประกอบการให้ความสำคัญกับการนักท่องเที่ยวไทย และคิดว่าคนไทยก็สนใจที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวกระบี่อยู่แล้วเพราะความธรรมชาติสวยงามแล้วก็ผมว่ายังไม่มีสิ่งแปลกปลอมเยอะและแหล่งท่องเที่ยวก็ยัง บริสุทธิ์มากผมผมได้วางยุทธศาสตร์ของกระบี่ไว้จะเป็นเมืองของ eco-tourism นะที่จริง แล้วก็กระบี่ก็มาถูกทางทุกวันเนี่ยการไปนอนพักกระบี่เนี่ยนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวกระบี่เนี่ย ยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ได้สัมผัสธรรมชาติแล้วกระบี่เนี่ยตามป่าชายเลนป่าโกงกางที่สมบูรณ์แบบตอนจะไปเกาะลันตาเนี่ยก็เห็นธรรมชาติเยอะและตัวเมืองกระบี่เองก็สะอาดและผมคิดว่าในภาคใต้เนี่ยในอนาคตเนี่ยการท่องเที่ยวเองจะวางเรื่องของเขาเรียกว่า จะโปรโมทเป็น destination base ก็คือจะทำให้กระบี่มีจุดยืนหรือจุดขายอีกแบบหนึ่งในเรื่องของ eco tourism เป็นจุดเมืองท่องเที่ยวที่ยังคงอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ ซึ่งต่างกับภูเก็ตหรือที่อื่นให้มันความแตกต่างกันคนจะเลือกได้ว่าไปไหน
ในส่วนของจังหวัดกระบี่เองนะครับ อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เน้นขายธรรมชาติ เพราะฉะนั้น เราก็คงอยากจะให้คนที่รักในธรรมชาติ ไปท่องเที่ยวที่เรา กระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ เป็นสินค้าที่แตกต่าง ก็ธรรมชาติก็ธรรมชาติค่อนข้างจะ มากกว่าที่อื่นเอางี้ดีกว่า เพราะว่าเราจะไม่มีสิ่งที่ปรุงแต่งมากมายนักนะครับเราจะเน้นธรรมชาติ อย่างเช่นกรณีของทะเล เราจะไม่มี เตียงผ้าใบไม่มีร่มชายหาด ไม่มีสกูตเตอร์ นะครับ อย่างนี้คือเป็นสินค้าที่ที่แตกต่าง เพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวนั้นคงจะสามารถหาบรรยากาศหรือซึมซับธรรมชาติได้มาก เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ถ้า ท่านใดต้องการชมธรรมชาติ ต้องการชมทิวทัศน์ที่สวยสดงดงาม ทั้งทะเลทั้งภูเขา ผมว่าท่านไปกระบี่ไม่ผิดหวัง
จังหวัดกระบี่เราเนี่ยก็เหมือนกับเป็นน้องใหม่ในวงการท่องเที่ยวนะครับต่อจากภูเก็ตนะครับแล้วก็เราเองก็พยายามดู สิ่งที่เป็น feedback ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ที่เป็นด้านลบนะครับว่าทำยังไงก็ได้ที่จังหวัดกระบี่เราจะจะจะพยายามแก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเองก็ก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทุกๆเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เราควรจะต้องหาจุดแข็งของจังหวัดกระบี่นะครับ สินค้าในจังหวัดกระบี่เนี่ยก็ที่เราภาคภูมิใจก็คือความสวยงามของของธรรมชาตินะครับทางทั้งทางบกและก็ทางทะเลซึ่งมีค่อนข้างหลากหลายมากนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราเองไม่ได้ละเลยก็คือในเรื่องของที่พักโรงแรมนะครับว่าโรงแรมในจังหวัดกระบี่เราเองก็ ควรจะต้องมีการยกระดับมาตรฐานคุณภาพสินค้าและบริการนะครับตั้งแต่ปี สองพันเก้า เนี่ยเราก็มาดูกันว่า สิ่งที่เป็นข้อที่เป็นประเด็นที่ พูดกันอยู่มากก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องน้ำเสียเรื่องขยะต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นกับแหล่งท่องเที่ยว ทั่วทุกแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็พยายามมาขีดกรอบว่าเอ๊ะทำยังไงให้สินค้าและบริการด้านการโรงแรมเนี่ยของกระบี่เนี่ยให้มีความโดดเด่นนะครับก็ก็เลยมีโครงการกระบี่ Green Hotel ก็คือโรงแรมสีเขียวโรงแรมที่เราใส่ใจเรื่องคุณภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องเรื่องน้ำเสียเรื่องขยะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยขอให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้ว่า โรงแรมที่จังหวัดกระบี่เนี่ยเมื่อท่านไปพักเลือกใช้แล้วเนี่ยที่เป็น member ของสมาคมนะครับ เราเอง ก็มีการตรวจในเรื่องของของน้ำอยู่ตลอดนะครับเรื่องของขยะเรื่องของ recycle reuse ต่างๆเนี่ยเราทำกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรามั่นใจว่าวันนี้เนี่ยสินค้าและบริการของเราเนี่ย ผ่านการรับรองจากหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่า Green Leaf นะครับหรือว่าทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่า The Best of กระบี่ซึ่งเราเองก็ก็พยายามทำในเรื่องของให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจนะครับว่าเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่แล้วเนี่ยคุณภาพราคาสินค้าที่ได้รับเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องที่มีความเหมาะสมและก็เป็นธรรมกับนักท่องเที่ยวมากที่สุดนะครับ
และครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีที่นักท่องเที่ยวชาวไทยจะได้หาข้อมูลสำหรับการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่จากผู้ประกอบการโดยตรง คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจไปเที่ยวจังหวัดกระบี่ทะเลแห่งอันดามันก็อย่าพลาดกันนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Mart in Trend กันนะครับ
วันนี้ครับเรานะฮะมีร้านชื่อดังที่เป็นร้านโดนัทครับ
ครับ อืม
ในเกาหลีนะดรเขาทำแอปขึ้นมาเป็นในแอปนาฬิกาปลุกอ่ะ
ครับอืม ครับคือเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ทำเป็นแอปกันไปหมดเลย
เออ ใช่ใช่ใช่
นะ แม้กระทั่งร้านโดนัทยังต้องทำแอปเลย
อืม
นะ เพราะนั้นไม่แปลกอะไรที่ เอ่อเขาเรียกว่าร้านใหญ่ๆของประเทศไทยเนี่ยก็ทำแอปกันมากมายก่ายกองนะคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเป็นยังไงนั้นแอปนี้ต้องไปติดตามชมกับคุณสุพีได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะเดินสุภีพงษ์พาณิชย์ก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจที่ In Trend มาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยก็บอกว่าเราไปเกาหลีกันบ้าง มีบริษัทโดนัทเขาบอกว่า เอ๊ะทำยังไงนะที่จะให้ยอดขายเพิ่มขึ้นทำยังไงนะที่จะให้ลูกค้าผู้บริโภคเนี่ยคิดถึงโดนัทของเราตลอดเวลา เขาบอกว่าสบายมากเลยเขาออกแอปนะคะหนึ่งแอปสบายๆเลย ใครโหลดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีวิธีปลุกค่ะ คือสมมติบางคนเนี่ยแบบอ้อยถึงเวลาถ้าไม่มีใครปลุก ถ้าไม่มีนาฬิกาปลุกเนี่ยจะไม่ตื่นนอนเพลินนะคะ โดนัทเจ้านี้เขาก็เลยบอกว่าอย่ากันนั้นเลย โหลดแอปไปทุกเช้าสมมติตั้งไว้เลยว่าเจ็ดโมงแปดโมงครึ่งแล้วแต่ใครตั้ง เขาจะปลุกให้ตื่น พร้อมอะไรแล้วไหมคะ พร้อมเมนูอาหารเช้าในนี้เนี่ยเขาจะโหลดขึ้นมาเลยว่ามีเมนูอะไรบ้าง ดิฉันเป็นคนชอบไข่ดาว เขาก็จะมีโดนัทพร้อมไข่ดาว โดนัทพร้อมเมนูหลากหลาย ไม่ใช่มีแต่โดนัทอย่างเดียว ซึ่งมันน่าเบื่อ เขาก็จะจัดเมนูมากมายเนี่ยให้กับผู้บริโภคเนี่ยได้เลือกสรรก่อนที่จะ เอ่อออกเดินทางว่า เอ๊ะ โดนัทนั้นมันอยู่ที่ไหน เขาก็แถมบริการพิเศษบอกว่า เอ สมมติบ้านคุณอยู่แถวเนี้ยรัชโยธินหรืออยู่แถวที่ไหนก็ตามพระรามสามอะไรเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีแผนที่ขึ้นมาเลย แล้วก็จะเตือนคุณเลยว่า ณสถานที่ที่คุณพักอยู่อาศัยนั้น มีโดนัทสาขาไหนใกล้บ้านคุณ ก่อนที่เราจะไปถึงเนี่ยเราเลือกเมนูอยู่แล้วถูกไหมคะ เมื่อเราเลือกเมนูเนี่ยเราก็รู้แล้วอ่าเราชอบมีไข่ดาวสองฟองมีโดนัทหนึ่งชิ้น แล้วก็มีอะไรที่เราต้องการ พอไปถึงที่ร้านร้านทางนั้นสาขานั้นๆเนี่ยเขาก็จะมีระบบอัลตราโซนิกซึ่งเราจะไม่รู้เลยพอเราเดินเข้าไปปุ๊บเขาก็จะจับข้อมูลเลยรู้ว่าอ่าคนนี้ที่ใช้บริการที่โหลดโปรแกรมโหลดแอปอันนี้เนี่ยเขาอยากดูทานเมนูไหน ในช่วงเริ่มแรกนะคะเขาใช้แอปเนี่ยเพื่อจะเริ่มกับห้าสาขา แต่ณวันนี้คุณผู้ชมทราบไหมคะเขาเพิ่มไปจากทั่วประเทศแล้ว เพราะเขาบอกว่าเอ๊ะมันได้ผล และมันกลายเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าผู้บริโภคนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเริ่มกระจายไปทั่วประเทศเกาหลี ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งยวดค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมมาก่อนนะคะสำหรับวันนี้ในช่วง Mart in Trend นั้นสุภีพงษ์พาณิชย์ก็จะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับที่ดูตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับเรื่องราวของสินค้า โอท็อป ที่มาอัปเกรดพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์เนี่ยให้ดีเด่นจนกระทั่งเรียกว่าเป็นสินค้าแบรนด์เนมได้เลยชั้นนำทีเดียวนะครับจากผักตบชวาซึ่งเคยเป็นสวะกลับกลายเป็นทองคำได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆนะครับน้องเอิร์ธ
อืม ใช่แล้วครับดรสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการเราแล้วครับผมเอิร์ธวรวุฒิ ตุยรัตน์
และผมดรวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปสัปดาห์หน้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ กับรายการ I like ครับรายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I like